พรีเซนเตอร์แก้วบอง แก้วบองไปปุกหนึ่งบอกให้เอามาให้ยายอยู่
เออ เดี๋ยวจะเอามาลองชิมดูถ้าชิม มาลองตามคงมองให้
ครับคุณบ่าวโดน
มาให้เขาขายทำเลย
ซอยกันไป
ดีค่ะคุณ KONG นะคะ
ช่วยกันก็
น้องเคซี่นะคะ น้องเคซี่คนสวยมาหาคุณยายค่ะ เอาปลาร้าบองมาให้คุณยาย
เตรียม
กลับเลย
ลุงก็เอามอเตอร์ไซค์ไปขี่ด้วยนะคะจ้ะ
ข้าก็จะไปเอารองเท้าส้นสูงหนูด้วย
เพราะว่าเวลาไป
ไปเรื่องรองเท้าส้นสูงอยู่วันอำเภอชุมพล
ซื้อของซื้ออะไรข้างนอกเนาะ นะคะ ก็
ที่มือวังหันนี่ไปไหว้ปู่
มันต้อง ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ผ้าคลุมเข้ากับดอกไม้มากเลยดอกไม้ข้าง
เพราะว่าจะเดินไปมันก็น่าจะร้อน
ดอกไม้สีเหลืองเต็มเลย แล้วก็ดอกไม้
ค่ะ
นูนา
ยายก็
สวัสดีครับพัก
บ่
กับแมสยายก็เข้ากับดอกไม้
ผ่อนเยอะๆนะคะสวัสดีครับพี่
ใช่ไหม
ที่
ไปจิต
แท้
นี่มากเลย
นูนาอยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้ยถ้าเราไปสร้างห้องน้ำเนี่ยโอ้
ค่ะ
เราจะได้บุญเยอะมากเลยนะคะนะไม่ว่าเราจะสร้างห้องน้ำที่ไหน
เราดูคนสวยสองคนนะคะ
ไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นที่วัด
คนสวยสองวัยนะคะ คุณยายวัยหนึ่งน้องเคซี่วัยหนึ่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น
อยู่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคาค่ะ
ของลุงค้างกี่คืน โอ้ลุงบอกว่า อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันบางทีอาจจะมีค้าง
ส่วนลุงก็เตรียมข้าวของขึ้นรถนะคะ
คืน นะคะก็ ไม่รู้ลุงจะค้างกี่คืนอันนี้ไม่รู้นะ นะคะ
คลินิก จะมีนามสกุลใหม่แล้ว นิกกี้วังเยี่ยม
พี่พนาสวัสดีจ้า
มีคนถามว่าไปจริงเหรอโอ้โห
ไปกับลุงหรือเปล่า
พี่ลอมหอบผ้าห่มด้วย
ก็
โอ้โอตาถาม
ลุงทำเขากลัว อันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ
ตาถาม
นะคะไม่เห็นรถค่ะ
ตาชาญ เห็นพี่ลอมหอบผ้าห่มมานะคะ
ไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะ โอ้บ่าวโดนดีใจด้วยที่ลุงจะไปอยู่วัง <laughs> ลุงไปไหนมาครับ
โอ้คุณล้อมบอกว่ามาตอนไหนก็ได้ไม่มาก็ดีจะได้อยู่พูดเลยจะได้สบายใจ
สวัสดีรถไฟครับนะล้อม แล้วพี่เอ็นก็ค้างด้วยเหรอครับค้างครับค้าง
กระเป๋าน่ะ กระเป๋าน่ะกระเป๋าเปิดอ้าข้างหลังอ่ะ
ค้างค่ะก็นอนบ้านแม่สาค่ะ เอสเอ็นก็นอนบ้านแม่สานะคะค่ะเพราะว่าเอสเอ็นเคยไปนอนที่บ้านแม่สา เพราะว่าบ้านลุงพรมดินก็อยู่ใกล้กับแม่สาเหมือนกัน
เตรียมไปกับเดี๋ยว
ก็
รูปให้ต่อ
ไปนอนกับแม่สาอุ้ยเอสเอ็นนะลืมเอาผ้าห่มไปเนาะ
นี่เป็นแอดมินป้าแตนนะคะ
นะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปใช้ผ้าห่มแม่นะคะ
แอดมินป้าแตนมาทำงานแล้ว
โอ้ลุงตลกมากจ้ะจ้ะ นะคะ
เสื้อในเกงในอะไรเนี่ย
นะคะ คิดว่าน่าจะไปเอาผ้าห่มตัวเองนะคะเอสเอ็นก็นอนบ้านใหม่ค่ะ นอนบ้านใหม่
คงอีกนาน
อุ้ย <laughs> พระเอก
ก็เสื้อในไง
พระเอกจับมือนางเอก
มันจะไปกัดเขาด้วย
<laughs> น่ารักนะพระเอกจับไม้สิพระเอก
พระเอกแม่ พระเอก พระเอกจะย้ายค่ายไหม จะย้ายค่ายมาอยู่คณะจำลองบันเทิงศิลป์ไหม จริงเปล่า
ยาย
เอ๊ะจับมือหน่อย
อืม
ย้ายเลย
อืม
ถ้าไม่ย้ายยายไม่เปิดรับบริการเลย เปิดรับสมัครสะดอกพัวพิษ ย้ายมาอยู่คณะจำลองบันเทิงศิลป์แน่ใจเหรอนก อ่ะแน่ไออ่ะฮัน บ่เป็นยังคะแน่ใจโอเคคิดแล้ว เตรียมขึ้นป้ายเลย
สวยมาก
สวัสดีค่ะ
น้องเคซี่นะคะนักคราชแบนค่ะ
ขออนุญาตในเรื่องขึ้นป้ายเทศบาล
นะ
อันนี้ก็พระเอก MV
เอาขึ้นป้ายบ้านเฮาจะไปขออนุญาต
นะคะน้องมันบ่าวนกกกอกค่ะ
ขอเก้า
ทำไม
ขอคือเก่า ขอคือเก่า
ค่อยบอกขอ
แล้วไป
ค่อยใหญ่ค่อยจะไปขอทำไม
เอา
ฟังแต่ชื่อมาดามเนี่ยใครจะกล้ายุ่ง
ตามเกณฑ์
มาดามเป็นอะไรด้วย
ฮะ ชื่อมาดามมีแต่คนนั่น เดินข้างซ้ายก็มี คน พิทักษ์
บริการ
แล้วจะไป ทำไมกลัวอะไร ไม่เคยกลัว เจ้ากลัวสิ บอก
คนจะหามก็มี
เอ้ยหามรถถ้าหามไม่ถึงป่านะระวังเด้อคอยหามคืนหนาวขี้ได้
หามไปได้ป่า
ถ้าหามยายไม่ถึงตกป่านะ ระวังค่อยหามคืนเลยหนาวขี้ ป้าจำลองคุมกกอกถูกต้อง ค่อยคุมแน่นอน คุมตั้งแต่เดี๋ยวเข้าไป
เป็นกำนันเลยอ่ะ
ค่อยจะ
กำนันหญิง เป็นกำนันหญิงแห่งกกอก
ทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอะไรนะ
นายอำเภอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอปาลัดผู้กอง ตัวค่อยหมด
เอาเบิดเลยบ่
ควบทุกตำแหน่งเลยเหรอ
ควบทุกตำแหน่งไม่ต้องให้คนอื่นมาคุม
โอ้ย
จะ
สามชั้น
คนอื่นมาคุมค่อยบ่ได้
นี่คำตอบจากคุณยายนะคะ
เพราะว่าตำแหน่งอะไรทุกอย่างค่อยเอาเบิด
ชัดเจน
ค่อยเอาเบิดทุกตำแหน่งแล้วใครจะมากล้าคุมค่อยปูพื้น
เออ เออ
แม้แต่เจ้าเป็นตำรวจเจ้ายังบ่กล้าคุมค่อยเลยนะตอนนี้
เออ
คุมไปทำไม
นั่นมันเรื่องจริง
เสรี
เสรีเสรี
อะไรนะ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยเนาะ
ที่ไม่อยู่นอกเหนือกฎหมาย
แมน
นั่น
ไม่มีใครดอกจัดไปยายโอ้ยจัดแน่นอนวันนี้เนี่ยทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอ
เกินเป็นเบิด
ปลัดผู้กองผู้ว่า
โอ้ยบ่ได้เลือกอะเนาะผู้ใหญ่บ้านเมือง
โอ้ ตำแหน่งนี้เงินค่อยจะเอาไปไว้ที่ไหนวะเยอะแยะจังเลยวะ
เฮ้ย
บ้านค่อยคงจะเสร็จปีนี้นะเนาะเพราะว่าทุกตำแหน่งค่อยเอาเบิดเลย รวบหัวรวบหางเอาเบิดเลย
เลือก
เออ
โอ้ไม่มีใครได้ง่ายๆได้ตำแหน่งนี้เขาไปอันขุดรูหายังไม่ได้เลยแต่สำหรับยายจำลองโอ้โห ควบเหมือนกับม้าขาวเอาทุกตำแหน่งคนอื่นไม่ได้ค่ะยายนี่เอาหมดเลย
ยกเว้น ไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีตำแหน่ง
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
มีสิปู
ลุงพลป้าแตนนะคะ
ไม่มีได้ไงเมื่อนี้แหละตำแหน่งค่อยควบค่ะ